Tier list class สำหรับ Solo PVE PVP ในวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับสำหรับตัวแรกนะครับไม่พูดไม่ได้เลยครับเป็นอาชีพยอดฮิตที่สุดสำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ขายได้ทุกภาคเลย Necromancer นั่นเองนะครับ อยู่ใน tier list Solo แล้วกันนะครับ ผมขอพูดถึงอาชีพที่เล่นโซโล่ดีที่สุดสำหรับผม นะฮะก็จะเป็น Necromancer นะครับ ดียังไง ถ้าถามว่า Necromancer ดียังไง อันเนี้ยมันจะไม่โดดเด่นเรื่องของ PVP หรือ PVE ขนาดนั้น แต่มันจะโดดเด่นสำหรับการเล่นโซโล่มากที่สุด เพราะว่าไอ้โครงกระดูกหรือ golem หรือลุยบอสลุยเดี่ยวอะไร มันจะมีตัวแท้งตัวอะไรให้นะครับ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของตรงนั้นนะครับปลุกศพระเบิดศพอ่ะฮะโซโล่สะดวกสบายนะครับ ส่วนคลาสต่อไปนะครับสำหรับสายโซโล่ก็คงหนีไม่พ้น Crusader นะครับ อาชีพยอดฮิต อีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับ Crusader มีความยืดหยุ่นเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับการโซโล่นะครับ เพราะว่าเขาสามารถแทงแล้วก็ทำ damage แล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว มี skill ม้า มี skill โซ่ มีอะไร คือเป็นอาชีพหนึ่งที่ยอดฮิตเลยสำหรับคนเล่นเกมนี้ในโซนต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งโซนไทยผลโหวตออกมาที่จากกลุ่มต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Crusader กันซะส่วนใหญ่เลยนะครับนี่นะครับ ดูจากภาพ preview อันนี้แล้วก็สุดจะเท่นะครับ ตัวที่ 2 ส่วนต่อไปเป็นตัวที่ 3 ผมขอแนะนำเป็น Barbarian นะครับ อาชีพที่ บ้าคลั่งดุดันที่สุดนะครับ Savage Warrior นะฮะนี่ครับทั้งหญิงและชายนะครับ เป็นอาชีพที่ยืดหยุ่นในการเล่นโซโล่สุดๆละคราวนี้มีความแบบทำ damage บุ้ยทำ damage AOE หรือ skill ที่ทำให้ตัวละครเป็นอมตะชั่วคราวเมื่อ HP เหลือน้อยอะไรเงี้ยดูดเลือดต่างๆนะครับ เป็นตัวที่โซโล่ง่ายนะครับ เป็น 3 ตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่าโซโล่ง่ายนะครับ สรุปเลยก็จะมี Necromancer Crusader แล้วก็ Barbarian ถามว่าตัวอื่นเล่นได้ไหม ก็ได้นะครับ Monk ก็เล่นได้ Monk ผมก็เล่นอยู่ใน Solo Demon หรือนี่ก็เล่นได้ แต่แค่มันจะลำบากในการ step ครับ เพราะตัว 3 ตัวเนี้ยจะบาง รอภาพโหลด Wizard เอย Demon เอยจะบางมากๆครับ แล้วก็ Monk ก็จะบางครับ ต้อง step เข้าออกดีๆครับ combo skill ดีๆเนาะ จบไปสำหรับสายโซโล่นะครับ ส่วนคลาสที่ PVE แล้วโดดเด่นก็ตัวแรกเหมือนเดิมครับ เป็น Crusader นั่นเองนะครับสำหรับ Crusader นี้ถามว่าโดดเด่นเนื่องจากสามารถเสริมพลังให้กับพันธมิตรหรือปาร์ตี้หรืออะไรได้ หรืออะไรได้อะไรวะ ปลอดภัยจากการโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับเพราะแบบสามารถดึงความสนใจของศัตรูเพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นแบบช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นนะครับ PVE ในที่นี้ผมหมายถึงแบบว่าการเล่นแบบ Player ปะทะ Monster ก็คือเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ เป็นตัวที่ช่วยเหลือทีมได้ดีที่สุดนะครับ อีก 3 คลาสที่ปาร์ตี้ดีที่สุดก็ว่าได้สำหรับผมนะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยไม่ไล่เลยไม่ไล่เลยว่าพูดภาษาอะไรของว่า <laughs> Demon Hunter นั่นเองนะครับ อาชีพฟาร์มยอดฮิต แล้วก็ PVE ยอดฮิตนะครับ คลาสที่ดีที่สุดในการช่วยตีบอส เหมาะแก่การปาร์ตี้สุดๆเลยครับ เป็นคลาสที่แบบทำ DPS ได้ดีที่สุดในการสู้กับบอสนะครับ เป็นตัวตั้งตัวตีเลยก็ว่าได้นะครับ ขอแนะนำนะครับ ตัวนี้เลย ทำให้แบบว่าสามารถแบบมี skill ที่เคลื่อนไหวแบบกระโดดไปโดดมาทำให้มีความเสี่ยงในการตายน้อยกว่า Wizard นั่นเองนะครับ แล้วก็คลาสต่อไปก็คงหนีไม่พ้น Wizard นะครับสำหรับ PVE นะฮะ แต่ว่า มันลำบากจัดเลยในการ combo skill ต่างๆนะครับ ตัวทำ damage สำหรับ PVE ต้องการเลย ตัวนี้ Wizard กับ Demon นะครับ โอเค จบกันไปสำหรับ PVE ส่วนคลาสที่ผมมองว่า PVP แล้วสะใจแล้วมันก็คงหนีไม่พ้นตัวนี้เลยครับ อันดับหนึ่งของผมเลย อาชีพ monk นะครับ คุณแค่มีเงินหลักล้าน คุณก็จะทำให้มันโหดที่สุดในจักรวาลได้ครับ แต่จริงๆอ่ะ คุณมีเงินหลักล้าน คุณสามารถเล่นทุกตัว PVP ดีที่สุดได้ แต่ผมเทียบนะ เทียบสำหรับสายฟรีอ่ะผมมองว่า Monk แล้วก็ Barbarian รองลงมา Barbarian เสร็จ Barbarian ก็จะเป็นตัวแท้งใน PVP เนาะ Monk ก็เป็นพวก buff ต่อสู้ระยะประชิดเข้าออกไวตามตัวได้ง่าย Monk ส่วน Barbarian ก็เป็นแบบ แนวหน้าครับแนวหน้าเสร็จก็ไม่พ้น Crusader อีกตัวหนึ่งอันนี้ครับ3อาชีพที่เป็น PVP ดีที่สุดนะครับ มี Monk นะฮะ Barbarian แล้วก็ Crusader นี่สุดยอด ผมบอกเลยสุดยอด นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผม แบบวิเคราะห์ด้วยตัวเองทั้งการเล่นทั้งหาข้อมูลมานะครับ อันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องการเติมแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่ช่วยในการตัดสินใจแล้วกันว่า เปิดจริงโซนไทยเนี่ยเราจะเล่นอาชีพไหนกันดีนะฮะสรุปเลยนะครับมี 3 แบบ สาย PVP PVE สาย Solo สาย Solo ก็แนะนำ Necro นะฮะ Necromancer อาชีพยอดฮิตนะครับสำหรับสาย Solo Barbarian นะฮะ Barbarian และ Crusader ครับส่วนอาชีพต่อไปที่ PVE นะดีก็จะเป็น Wizard สายฟาร์มนั่นเอง เรียกว่าสายฟาร์ม Wizard Demon Hunter แล้วก็ Crusader โอเคส่วน PVP ก็คง Monk Barbarian Crusader ที่จะมันๆอันนี้ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมโอเคแต่ถ้าอันไหนคือแบบครอบคลุมเลยก็มองเป็น Crusader นะใช่ไหมจากที่ผมพูดมามันครอบคลุมที่สุดแล้ว Crusader นี้จะเป็นอาชีพที่ ครอบจักรวาลสุดๆละแต่แค่ บอสก็ได้ก็ไม่ได้แย่นะฮะโอเคแต่ส่วนใหญ่อะถ้าเซิร์ฟที่ผมเล่นที่ฮิตที่สุดเลยคือ monk นะฮะเขามีตังเติม <laughs> ก็เลยมองว่า monk เนี่ยแหละน่าจะ OP สุดในเกมนี้แต่ถ้าคิดว่าครอบคลุมสุดก็คง Crusader สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแนะนำกันเท่านี้นะครับ เจอกันวันเปิดจริงครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วเราขอให้สนุกกับเกมนะครับสวัสดีครับ